กราบสวัสดีทุกท่านจ้ะ เกมอินดี้สยองขวัญหลอนๆ พี่นัทหามาเล่นให้ดูอีกแล้ว วันนี้เกมที่จะเล่นมีชื่อว่า The Horror Within นะครับ หรือว่าความสยองขวัญความน่ากลัว ที่อยู่ภายใน อยู่ภายในอะไรนั้น เดี๋ยวพี่นัทจะพาเข้าไปดู แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งอาจจะอยู่ภายในจอก็ได้ อาจจะเป็นเกมซ้อนเกมซ้อนเกมอีกทีหนึ่งหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันให้ดี เอาล่ะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ Play ไม่ซ่อนเมาส์ให้กูหน่อยเหรอ จะให้ <laughs> โอเคเมาส์หายไปแล้วบ่นปุ๊บซ่อนปั๊บ นี่คือเราตื่นมาในบ้านหลังหนึ่งด้านซ้ายบนหัวผมนี่บนหัวผมเขียนว่า I can't fall asleep I should get some cereal ฉันนอนไม่หลับเลยอ่ะฉันอยากกินซีเรียลอยากกินอาหารซะงั้นอ่ะนอนไม่หลับหาของกินผลลัพธ์คือยังไงครับลงพุงเหมือนกูนี่แหละนอนไม่หลับก็สมาธิหายใจเข้าหายใจออกอะไรว่าไปไม่ใช่นอนไม่หลับตื่นมาแดกบ่ได้แต่ตามเนื้อเรื่องครับไปเขาบอกว่าเราต้องกินซีเรียลในช่วงเวลาประมาณนี้ซึ่งไม่รู้ว่ากี่โมงและมีเสียงนาฬิกาอยู่นะครับแต๊ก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 แต่ผมไม่รู้ว่ากี่โมงนะขออนุญาตเดินไปสำรวจบ้านก่อนตีสามตีสามตื่นตื่นมากินซีเรียลสำรวจ layout ก่อน layout บ้านหลังนี้ก็คือห้องนอนนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวมีห้องนอนมีห้องน้ำค่อนข้างโอโถงเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าแบบนี้ก็จะอันตรายนิดนึงเวลาอาบน้ำเสร็จไม่มีผ้าเช็ดตีนเนี่ยลื่นหัวแตกกันได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นส่วนของ living area ก็คือเป็นครัวโต๊ะแล้วก็โต๊ะคอมการจัดโซนบ้านแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ได้พื้นที่โล่งกว้างนะครับแล้วก็ได้ใช้พื้นที่ร่วมกันนี่คุณเป็นช่องรีวิวคอนโดหรือเปล่าประตูนะครับออกไม่ได้โอเคถ้างั้นก็นอกจากคอนเฟกไม่มีอะไรที่มีประโยชน์กว่านี้เหรอเปิดตู้เย็นดูครับตู้เย็นมีนมครับนมดำ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงแอลกอฮอล์เหรอหรืออะไรหรือปริมาณนมหรือยังไงอ่ะหยิบชามขึ้นมาเอาไปวางบนโต๊ะก่อนจากนั้นเราหยิบซีเรียลคอนเฟลกเทลงไปในจานนี่ชอบกินรสหวานใช่ไหมเนี่ยเป็นแบบคือผมก็เมื่อก่อนอ่ะผมจะชอบกินพวกพูดยี่ห้อได้ไหมเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราผมจะชอบกินพวกรสช็อกโกแลตคอนเฟกอะโกโก้นู่นโกโก้นั่นตุ้มระเบิดเป็นฟาร์มอะไรเงี้ยยี่ห้อนั้นน่ะผมจะชอบกินหรือไม่ก็พวกไมโลอะไรเงี้ยอากินแต่ว่าหลังๆมาเริ่มรับรู้ว่าเออการกินที่ดีก็คือเรากินกับไอ้รสเนี้ยก็อร่อยดีเหมือนกันใส่ในนมจืดมันออกมาหวานพอดี อ่ะ ลองดู มึงใส่นมกับไม่ใส่นมก็คือหน้าตาของชามมึงก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย หรือว่านมมันเหลือน้อยมากหรือยังไง อ่ะ กิน อุตส่าห์เอาชามมาวางบนโต๊ะ แต่ยืนแดกนะครับ มาที่โต๊ะกูนึกว่าจะนั่ง ไม่นั่ง ยืน อ่ะ จากนั้นก็มีเสียงในหัวดังขึ้นมาว่า อืม ฉันว่าบางที หรือว่าฉันจะเล่นเกมสยองขวัญที่ออกมาใหม่เกมนั้นก่อนที่ฉันซื้อมาเมื่อวานนี้ดีนะ นอนไม่หลับอยู่แล้วด้วยอ่ะ อืม โอเคอะ ตีสาม เล่นเกมผีดีกว่า อืม เอาเลย เอาที่มึงสบายใจ นี่คือ Windows เอ็กซ์ พี น้องๆหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับ คือเป็น Windows ยุคแรกๆเลยอะครับ คือสมัยนี้คือ Windows สิบเอ็ด Windows สิบสอง ว่ากันไป นี่คือ Windows เอ็กซ์ พี ใครเกิดไม่ทัน นี่แหละครับ ได้เห็นแล้วว่าเป็นอย่างนี้ โหลด Windows ขึ้นมาปุ๊บ แม่งเข้าเกมเลย เกมชื่อว่า The Horror หรือว่านี่จะไปสอดคล้องกับชื่อเกมที่ชื่อว่า The Horror Within Within ก็คืออยู่ข้างในเนี่ย The Horror Within อยู่ในคอม อ่ะ Enter to start กูเล่นเกมในเกมจริงๆด้วย ผมนั่งมองหน้าจอ ซึ่งในหน้าจอก็มีหน้าจออีกอันนึง แต่ว่าไม่ว่าจะมองกี่หน้าจอก็ตาม อย่าลืมใส่แว่นกรองแสงดิ <laughs> เฮ้ฮ่าลิ้นพัน อย่าลืมใส่แว่นกรองแสงดีๆนะครับผมที่จะช่วยป้องกันสายตาคุณ ยิ่งอย่างเงี้ย คือเรามองสองจอเลยนะ อย่างนี้คือแสงสองเท่านะ แสงสีฟ้าสองเท่า แว่น Ophtus สิครับช่วยคุณได้ นี่คือแว่นที่ผมสวมใส่อยู่ OPHTUS Spitfire รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ซึ่งทำจาก Exalt Stainless Steel หลายคนงงพี่นัท พี่นัทกล้าหักแว่นกล้างอแว่นได้ขนาดนี้เลยครับ มันไม่พังครับ ก็มันไม่พังไงครับ เพราะมันทำจาก Exalt Stainless Steel Stainless Steel อย่างดีที่ทนทานมากๆ ไม่มีน็อตด้วยนะ แว่นอันนี้ไม่มีน็อตเลยแม้แต่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องการสึกหรอเรื่องแบบน็อตหลวมน็อตหลุดไม่มีปัญหาครับ เลนส์ที่ใช้ก็เป็นเลนส์ Amber Retina X Amber สีเหลืองเห็นป่ะ เหลืองนิดๆ เดี๋ยวนี้พี่เลือกเลย ถ้าให้พี่เลือกพี่เลือกใส่สีเหลือง เพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบจ้องคอมทั้งวันอยู่แล้วอะมันปวดตาบ่อย สีเหลืองนี่มันกรองแสงได้ดีกว่า ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนะ พี่แปะลิงก์ให้ กดไปถามได้เลย ว่าเอ้ยมีแว่นอะไรสนสนใจจังเลยอยากดูบ้างว่าแบบเห็นพี่นัทใส่มีแว่นอะไรแนะนำบ้างครับ ราคาเท่าไหร่บ้างครับ หรือแบบไปไปขอลองแว่นสายตาได้ไหมให้ขอวัดสายตาได้ไหมก็ไปที่ช็อปของเขาได้เลยเขามีช็อปอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสีลมสยามจตุจักรอโศกไปลองได้ แต่เมื่อไหร่ที่ตัดสินใจจะซื้อแล้วบอกไปด้วยนะว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทของดีใส่ได้เลย รับรองจะทำงานจะไปเที่ยวจะเล่นเกมได้หมดมาพี่สวมแล้ว พี่พร้อมแล้ว The Horror เกมนี้จะน่ากลัวสักแค่ไหน จะน่ากลัวกว่าที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ไหม อะไรวะมีดาวสามการ์ดสามดาวไพ่ยูกิปะเนี่ย มีประตูหนึ่งบาน นี่เป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่เลยนะเนี่ย เปิดประตูไม่ออกทำไงดี กด alternate เพื่อ look around เหี้ยอะไรวะเนี่ย ระหว่างเล่นเกมคือผมสามารถที่จะมองออกไปรอบๆบ้านได้ด้วย ซึ่งผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ย <sighs> ทำให้ผมนึกถึงเกมแนวแฮกเกอร์ขึ้นมาที่ต้องคอยระวังตอนเล่นไปด้วย ดาวคือสามวงกลมคือหก ดาวคือสาม วงกลมคือหก เสียงเหี้ยวะ อย่านะเว้ย พระจันทร์คือหนึ่ง สามเหลี่ยมคือสี่พระจันทร์คือหนึ่งสามเหลี่ยมคือสี่ พระจันทร์คือหนึ่งสามเหลี่ยมคือสี่ กุญแจ เหี้ยเฮ้ย ตีสามมานั่งเล่นเกมเลยมึงมึงบ้าปะเนี่ยเปิดประตู อึ๊บ เอ่อ ระหว่างที่ผมโฟกัสกับหน้าจอคอมนี่ผมไม่รู้ว่าที่บ้านผมมีอะไรหรือเปล่า ประตูที่กูเข้ามากับประตูที่กูจะเข้าไป ประตูแล้วประตูเล่า ล็อกอีก เอ๊ะ อุ้ยเชี่ย What the fuck ตู้เย็นก็ไม่ปิดไอเวน ใครมาตอนนี้อ่ะ มองไม่เห็นด้วย พอดีว่าหน้าต่างบ้านติดฟิล์มหนามาก ไม่ควรเปิดนะครับตีสามอ่ะ ตีสามกว่านี้ไม่ควรมาเปิดประตูให้ใครทั้งนั้นครับ เอ้ย หนึ่งสองสาม ไม่ควรเปิดประตูให้ใครเลย ฉันคงหูฝาดแล้วมั้ง ฉันหูฝาดหรือเปล่าเนี่ยกูเดินมานอกบ้านเลยมา หูฝาดปะเนี่ยฮะ กูหูฝาดหรือเปล่า เช็คให้ชัวร์ดิหูฝาดไหม กูเดินแม่งรอบบ้านเลยคนหูฝาดอย่างกู มีมีตู้ฟิลด้วยหลังบ้านเอาดิ ชัดเจนแล้วไอ้เหี้ยกูต้องออกมาแน่อีกรอบนึง ด้วยความ สงสัยใครรู้เพื่อความชัวร์ คง <laughs> ในชีวิตจริงผมไม่ทำอย่างนี้นะผมจะไม่เปิดด้วยซ้ำแต่นี่ผมเปิดแล้วผมออกไปเดินนอกบ้านเลยคืออยากรู้มันไม่มีใครจริงๆใช่ไหมไม่มีจริงๆใช่ไหม เออไม่มีแหละล็อกบ้านด้วย กูใจกล้ามากนะเนี่ย มันบอกว่าสงสัยจะหูฝาดเล่นเกมต่อดีกว่า เหรอ แล้วกูจะเข้ายังไงประตู เอ๊ะ เฮียเฮียมีคนเดินผ่านแล้วประตูเปิดได้ไงวะเนี่ย มีคนเดินผ่าน แล้วมีประตูอีกบาน จะไปจากที่นี่ได้ยังไงอะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ มืดชิบหายเลย เดินถอยหลังเข้าไปเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่กำแพง ต้องให้ไปไหนอ่ะ คือตอนแรกห้องเนี้ยมันปิด พอเราออกไปเปิดประตูนอกบ้านประตูแม่งเปิด แต่มันไปต่อไม่ได้มันกลายเป็นประตูเหล็ก ในขณะเดียวกัน อีกรอบ สำรวจอีกรอบ แต่คือห้องมัน มันไม่มีอะไรนะครับ ตอนแรกเราเห็นเงา เห็นเงาคนแถวเนี้ย ผมพยายามมองที่พื้นอยู่ว่ามีอะไรหรือเปล่า มีคันโยก อื้อหือ เปิด เสียงใครมาวิ่งรอบบ้านกูเนี่ย มีเสียงคนวิ่งตรงสนามหญ้าข้างนอกครับ เหี้ยมาก ไปต่อได้แล้วครับ โอ้ยเกม มึงยังจะเล่นเกมอยู่เนี่ย เป็นกูกูไม่เล่นแล้วนะ จริงๆนะ มีคนวิ่ง รอบบ้านเรานะเนี่ย แบบนี้มันต้องออกไปเช็คแล้วป่ะวะ ฮะ ใครมาวิ่งตรงสนามหญ้าไม่เอาดีกว่า กลัว <laughs> มืดชิบหายเลย โอ้ยมืด เอ้าคอมดับ เฮ้ยคอมดับ โอ้ย กูต้องออกไปคัดเอาข้างนอกใช่ไหม โอ้ย เหี้ยเอ้ย ผีในเกมก็เล่นกู ผีในชีวิตก็เล่นกู ใครวิ่งมาวะ เลิกเล่นเกมได้แล้ว ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเลิกเล่นได้แล้ว เอ๊ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ที่นี้ไหนวะ ยังจะเล่นอีกเหรอ เจ็ด แปด สอง ห้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย Under the bed ใต้เตียง ที่นี่ไม่มีเตียงนะ ไอ้ใต้เตียงที่ว่าเนี่ย เตียงกูอะดิ ไอ้เชี่ย มีมือออกมาด้วย โอ้ย เก้าอี้ เก้าอี้ ตู้เย็น โต๊ะ ชักโครก โคตรเหี้ยเลย โอ้ ปิดประตูนอนไป นอนเถอะ นอนได้เลย เนี่ยคือที่มาที่บอกว่าเล่นเกมแล้วมันหลอนในชีวิตจริงเนี่ย เก้าอี้ ตู้เย็น โต๊ะ ชักโครก โอ้ย เชี่ย กูต้องเล่นให้จบใช่ไหมเนี่ย มันไม่มีตู้เย็นปะ เก้าอี้ คือห้า ตู้เย็นคือสี่ แปด ห้าสี่แปดเจ็ด <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้ว รีบไปเร็ว รีบไปเร็ว ไอ้เหี้ยรีบไปเร็ว อืม อ่า ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอา jump scare แล้วนะ เดินไปไหนเนี่ยมืดตื้อๆเลย โอ้ย ไอ้เหี้ย เลิกเล่นเถอะ เลิกเลิกเล่นเถอะ ออกจากคอมสิวะ ออกจากคอม ไอ้เหี้ยนี่ นี่บ้านกูนี่ นี่บ้านกูในเกมนี้ทำไมมัน เดี๋ยว บ้านกูเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย เอ้า เอ้า เกลียดอะเกลียดอะไรแบบนี้อะน่ากลัวไหมน่ากลัวนะครับ สั้นไหมสั้นนะครับ เกมดีไหม ผมว่าดีนะครับ คือในภาพรวมของความเป็นเกมสยองขวัญเนี่ย มันก็ให้เราครบนะ ความสงสัยใคร่รู้ ความกดดัน ความระแวง แล้วสุดท้ายคือความกลัว คือให้มาครบเลยในแพ็กเกจสั้นๆ นี่คือตัวอย่างของเกมสยองขวัญที่ผมว่าดีนะครับ กระชับ แล้วก็น่ากลัว แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป คือไม่ทำให้ผู้เล่นทรมานเกินไป The Horror Within ครับ วันนี้เราก็หยิบมาเล่นให้ดูแล้ว ถามว่าผมรู้สึกดีกับมันไหม ผมรู้สึกดีแล้วก็ไม่ดีด้วย รู้สึกดีก็คือเออชื่นชมว่ามันก็เป็นเกมที่โอเคเล่นแล้วน่ากลัว ไม่ดีก็คือกูไม่ชอบแบบนี้ กูไม่ชอบการแบบเหมือนแบบต้องคอยเล่นอะไรสักอย่างโฟกัสสักอย่างแล้วต้องระแวงอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันมันทำให้ผมนึกถึงเกมที่แบบไออะไรนะเกมแฮกเกอร์ทั้งหลายที่ผมเคยเล่นน่ะแบบนั้นน่ะมันน่ากลัวนะผมมองว่านั่นคือน่ากลัวและนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสยองขวัญนี้ไปถ้าผมกรี๊ดดังไปผมขอโทษด้วยผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันตกใจครับมันกลัวด้วยครับ เวลาผมเล่นเกมผีผมจะอินเต็มที่อยู่แล้วผมจะสวมบทบาทว่าผมเป็นเป็นสิ่งที่อยู่ในเกมนี้อยู่ ซึ่งก็เต็มๆไปเลยนะครับผมขอบคุณมาก คราวหน้าจะหาเกมดีๆมาเล่นให้ดูอีกวันนี้ก็จากลากันไปถือว่าเอียกาซึมไปหนึ่งทีลาก่อนพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้นัทปิ่นโตไปแล้วครับสวัสดีครับ หาน้ำผึ้งมะนาวดีๆมาจิบก่อนนะทุกคน